สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน FIGUARTS ZERO นะฮะ กับตัวของเนซึโกะนั่นเองอ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวตอนเด็กอ่าไม่ใช่ตอนเด็กดิ เป็นตัวย่อตอนเด็กนะฮะ ในท่าวิ่งอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง อ่า อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง ซึ่งชุดนี้เขาจะมีหัวเปลี่ยนมาให้อีกหัวหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้ด้านบน แล้วก็เป็นด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ซึ่งในนี้ก็จะเป็นอ่าห่อเป็นพลาสติกใสมาอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้นะฮะ นี่มาเป็นพลาสติกแบบนี้ห่ออีกทีหนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวตัวเดียวไม่ได้มีแยกนะฮะ ก็คือจะมีแยกอย่างเดียวคือหน้าเปลี่ยนนะครับ อ่า อันนี้ก็คือจะมีเป็นหน้า อ่าเขาเรียกอะไร หน้ากลมๆ หน้าตาเหวออันเดียวแยกมานะฮะ ส่วนตัวนะครับก็จะห่อเป็นพลาสติกใสมาอีกทีหนึ่งอย่างนี้ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นชิ้นเดียวกันนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามา รีวิวดูข้างในกันดีกว่ามานะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัวฉาก น่าจะตอนที่อยู่กับพวกอ่าแมงมุมเนาะ ก็คือจะมีเป็นต้นไม้ฐานนะฮะ ก็คือจะไล่สีเป็นแบบเงาเงา เล่นเงาตรงก้อนหินอะไรตรงนี้ด้วย นี่ นะฮะ อันนี้คือจะมีเอฟเฟกต์ เป็นรอยจำไม่ได้เป็นรอยฟันหรือรอยวิ่งกระโดดหลบอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้คือจะไล่สีเป็นน้ำเงินเข้มไล่มาเป็นน้ำเงินอ่อนตรงนี้ นะฮะ ชุดอันนี้ก็คือจะเป็นของเนซึโกะตัวปกตินะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ไฮไลท์ ส่วนไหนเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ ผมก็จะเป็นอย่างนี้ ชุดอ่ะขาคือจะเป็นตัวเด็กฮะตัวหน้าคือจะเป็นตอนเด็ก อันนี้ หัว ถอดจะคือถอดได้แต่หน้าข้างหน้าออกมาได้นะฮะ อันนี้อันนี้จะเป็นหน้าหน้าตาปกตินะครับ นี่ โดยรวมจะประมาณนี้ถือว่าน่ารัก ตัวนี้น่ารักมากเลย นะครับ อ่า อันนี้ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวเราหมุนให้ดูช้าๆดีกว่านี่ นี่นะฮะ ฉากก็จะประมาณนี้ นี่ ชุดนี้น่ารักฮะ แต่ว่าตัวจะไม่ได้ใหญ่แบบอะไรมากมายนะฮะ ตัวนี้ผมวัดจากฐานล่างเลยเนาะ นี่ ถึงหัวเนี่ยอยู่ที่สิบเซน นี่จากฐานถึงหัวตรงเนี้ยมันอยู่แค่สิบเซนเอง ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่หรือว่าอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาให้อีกนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นตัวงานของ FIGUARTS ZERO นะฮะ กับตัว เนซึโกะนั่นเองก็คืออย่างที่บอกมี part หน้าเปลี่ยนให้หนึ่งชิ้นด้วย ถ้าใครชอบอีกหน้าหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะฮะ อันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูในช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ